ความเดิมจากตอนที่แล้วหมานักผจญภัยได้ฆ่ายักษ์จินนี่ แล้วก็ได้เผชิญหน้ากับไททันลิง
ตอนที่สองการต่อสู้ที่มิอาจเลี่ยง